แทบบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่าบ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง กำลังกอดกันอิงติง กอดอิงติงกับไผผู้อื่น แล้วคำว่าฮักกัน มื้อนั้นมันเหี่ยถิ้มไส แล้วคนที่ว่าฮักหลาย ตอนนี้หัวใจเอาไผมาปน แทบบ่มีแฮงหายใจ ล้าลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคนที่เซาฮักกัน แทบบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพ